มายามครับ
เขาซื้อว่าอะไร อะไรสวดๆเลย
ยามไม่โง่ครับ โอ้ ได้เยอะได้เยอะ โอ้ ปลา
โอ้ยแต่ปลาเขา
<laughs> พบกับเกษตรรักปลูกครับมื้อนี้ เดี๋ยววันนี้พามาเบิ่ง บ่อกุ้งนะครับ บ่อกุ้ง อยู่อำเภอพานทองครับ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เป็นเซาครับ เซาบ่อเลี้ยงกุ้งขายครับ เป็นอาชีพเสริมครับ เดี๋ยวพาเบิ่งวิธีเพิ่นดักครับ ดักกุ้ง เอาไอ้โง่ครับ ไอ้โง่ดัก ปกติมันจะดักกลางคืนครับ แต่ว่ามาขอซื้อเพิ่น ให้เพิ่นดักให้ เนี่ยดักเพิ่น มัดเสือกพร้อม จะพาไปเบิ่งบรรยากาศครับ ไปสัมภาษณ์เพิ่น ถือว่า ก็ดีนะครับแบบนี้ เป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมก็ได้ครับ ครับ เบิ่งวิธีดักกุ้งครับ หัวอาหารใส่น้ำ
กลางเว้นใส่หัวอาหารกลางคืนบ่ค่อยได้ใส่หัวอาหารดอก ใส่ไฟ
ลงหลายบ่ได้ครับบ่อหนึ่ง
ตอนเนี้ยชุดแรกอ้ายขายไปได้100 กว่าโลแล้ว
ลงแต่ละเป็นแสนตัวครับจังได๋ครับ
แสนกว่าประมาณชุดสอง ชุดแรกลง60,000
ครับ
ชุดสองก็ลง60,000ชุดสาม 50,000ชุดสี่ 60,000ตอนนี้มีสี่ชุดกุ้ง2
ครับ
เดือนลง2 เดือนลง2 เดือน2 เดือนลง
อ๋อครับ
ใส่ปีใหม่พอดี ปีใหม่หน้าสิหลายอยู่
ครับ
แต่ว่าก็ไอ้ บ่ฮู้ว่าเอาปลาตะเพียนมาลงน้ำน่ะนะ
อืม
มันกินลูกกุ้งบานปลาตะเพียน
ครับ
พยายามให้คนมาตกเอาปลาตะเพียนออกอยู่ มันมีแต่ปลานิ่น คิดคักกันยังวะ
โอ้ปลาตะเพียนก็กินกุ้งนำเนาะ
โอ้ยตายบ่เหลือลูกกุ้ง ตอนแรกลงชุดแรกอะ ล้างบ่อเบิดไงบ่มีน้ำบ่มีหยังบ่
ครับ
ตอนแรกอะ สูบน้ำออกเบิดเอากุ้งมาลง กุ้งก่อน พอกุ้งได้ซ้ำลูกถูกอะ ซ้ำการถูก ก็เลยไปเอา ปลาตะเพียนกับปลานิลมาลงบาด
ครับ
มันผันกุ้งมันใหญ่แล้ว
อืม
มันบ่ล่ะ
ครับ
กุ้งมันใหญ่ก็ ลูกปลาแล้ว มันก็เลยเหลือกุ้ง
อืม
บาดพอชุดสองอ่ะ กุ้งชุดสอง ปลาตะเพียนกับปลานิลมันผันใหญ่ขึ้นไปแล้วบาด
อืม
มันกินลูกกุ้งชุดสองเนี่ยก็ยังพยายามคัดเอาปลาตะเพียนออก
อ๋อ
ว่าเสียเปรียบแม่นเสียดายกุ้ง มันก็ออกไปหลายเติบแบบปลาตะเพียน ปลาตะเพียนก็ขายได้เป็นร้อยโลแล้ว
ครับ วิธีการเลี้ยงเพิ่นก็น่าสนใจครับ เพิ่นลงทุน กุ้ง ชุดแรกเพิ่นลงไป 1,500 บาทครับแล้วก็หัวอาหาร ก็ 1,500 เหมือนกันครับเป็น 3,000 บาทครับ แต่ว่า พอเลี้ยงไป 2-3 เดือนครับเพิ่นจับขายได้ 30,000 ครับ 30,000 บาท เพิ่นให้พวก เป็ดนะครับ
ข้างในอยู่ครับ
เป็ดไก่เพิ่นเลี้ยงไว้ เวลาเขา
เบิ่งบรรยากาศ
ถ่าย เพิ่นขี้ลงน้ำครับก็เป็น อาหารให้กุ้งให้ปลาครับ ดีแรงครับเดี๋ยวพามาเบิ่งเป็ดครับเลี้ยงเป็ดนำ นี่ มีทั้งเป็ดทั้งไก่ครับ เอานี่ ผสมผสานครับ บรรยากาศ บ่อปลา กำลังลมดีครับลมหนาวมาแล้ว บรรยากาศ ดีแรงครับ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ บ้านเพิ่นก็พักอยู่นี่เลยครับพัก อยู่กับบ่อเลย เลี้ยงกุ้งขายพร้อมครับ แต่ถ้าสนใจครับเดี๋ยวให้เพิ่นฝากเบอร์โทรให้ เดี๋ยวถ้าไป ยาม ไอ้โง่ก็ครับยามกุ้ง มายามครับ
เขาซื้อว่าอะไร มันหลายส่วนเลย
ยามไม่โง่ครับ โอ้ได้เยอะเลย โอ้ ปลา
โอ้ยแต่ปลาเขา
<laughs> นี่ดิปลาว่าต้องซีดแล้วเบ็ดเนี่ย <laughs> โอ้ย ว่าได้กุ้งได้แต่ปลาเนาะ
โอ้ บ่พ่อโล บ่โล
โอ้ย เป็นปลา เอ้าดากหัว
ดากรุดอีก คันปลาก็ปล่อยมันไปเลย ก็ต้องกุ้งไว้
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องนั้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าตัวนี้สิเล่นยากเลยเบ็ดนี่